แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูเรื่องวัคซีนเนี่ยเราจะไปถามความชัดเจนค่ะ จากนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาตินะคะ โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าวัคซีนณขณะนี้กับเรานะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณกอย่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ วันนี้เนี่ยความคืบหน้าที่ออกมาล่าสุดจากคุณอนุทิน ยืนยันแล้วว่าไทยเราจะได้วัคซีนล็อตแรกก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถูกต้องไหมคะ
ต้องยืนยันนะครับว่า ตามแผนเนี่ยเราจะต้องได้วัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยในระยะแรกเนี่ยจำนวนสองล้านโดสนะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในช่วงต้นเนี่ยประมาณ สองแสน โดสที่เดือนกุมภา
ค่ะ
ที่เดือนมีนาคมเนี่ยอีก แปดแสน นะครับแล้วก็เดือนเมษายนอีกหนึ่งล้านเนี่ยรวมเป็นสองล้านโดสนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นระยะที่หนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะมีระยะที่สองและสามตามมาซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยเราได้เรา ได้ใช้วัคซีนทั้งหมด หกสิบสาม ล้านโดสนะครับก็คือยังเหลือในระยะที่สองและสามเนี่ยอีกหกสิบเอ็ดล้านโดสครับ
ค่ะ คุณหมอก็ย่าเข้าใจถูกไหมคะว่าล็อตแรกที่เข้ามา สอง ล้านโดสเนี่ยก็คือเป็นของซิโนแวคก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็น
ครับถูกต้องนะครับ
แอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส เบื้องต้นจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีก สามสิบห้า ล้านโดส ก็จาก แอสตราเซเนกา เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นของซิโนแวคก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยที่เหลืออีกอีกจำนวนที่เหลือเนี่ยอีกหกสิบเอ็ดล้านโดสจะเป็นของแอสตราเซเนกาครับ
อืม ค่ะ คุณหมอทั้งสิ้นรวมแล้วก็คือ หกสิบสาม ล้านโดส ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการฉีดให้กับคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าในจำนวนนี้นะครับเรา มีประชากรเนี่ยที่ต้องการใช้วัคซีนเนี่ย ถ้าไม่นับในกลุ่มเด็กนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีลงไป หรือว่าในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเราได้วัคซีนมาหกสิบสามล้านโดสก็คือฉีดได้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งครอบคลุมประชากรเนี่ย หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศแล้วนะครับคือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรกลุ่มที่เป็นเป้าหมายห้าสิบล้านคน ต้องถือว่าขณะนี้เนี่ยได้ได้ในกลุ่มใหญ่เพียงพอแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยในระยะถัดไปเนี่ยก็จะมีการให้วัคซีนในกลุ่มอื่นๆเพิ่มแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่ามีความเพียงพอต่อการที่จะ ป้องกันควบคุมโรคนะฮะรวมถึงป้องกันการเสียชีวิตนะครับในกลุ่มเสี่ยงได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจุดมุ่งหมายคือให้เกิด herd immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่อันนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับเป้าหมายสำคัญเลยนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราลดการแพร่ระบาดลง
ค่ะ
หมอต้องเรียนเอ่อคุณคุณพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่าวัคซีนณขณะนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญถ้าเรามองสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้นะครับเราพบว่าสถานการณ์เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยการระบาดเนี่ยอยู่ในเรียกว่าดีขึ้นทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ดีขึ้นทั่วโลกเนี่ยมีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือกลุ่มประเทศที่มีการป้องกันควบคุมโรคเป็นอย่างดี มีมาตรการที่ดีนะครับมีพลังความร่วมมือที่ดีเช่นในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ในหลายประเทศเนี่ยตั้งแต่การระบาดครั้งที่หนึ่งผ่านมานะครับจนกระทั่งต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่าเราคุมสถานการณ์ได้ดีอันนี้คือกลุ่มประเทศกลุ่มแรกกลุ่มประเทศกลุ่มที่สองเนี่ยที่เริ่มให้วัคซีนไปประมาณหกสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือสหราชอาณาจักรเราพบว่าแนวโน้มหรือทิศทางการระบาดเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดยังคงสถานการณ์แบบนี้ไปได้เนี่ยภาพรวมของทั่วโลกเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสองสองกลุ่มประเด็นนะครับทีนี้ถามว่าในในประเทศไทยเนี่ยที่เราให้วัคซีนเนี่ยต้องเรียนว่าวัคซีนไม่ใช่เครื่องมือหลักนะครับเครื่องมือหลักที่สำคัญเลยก็คือมาตรการที่เราทำดีอยู่แล้วส่วนวัคซีนเนี่ยเราเข้ามาเสริมนะครับ
ค่ะคุณ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเสริมดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่ต้องให้กลุ่มแรกเลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์ก็ถือว่าเราจะทำรงรักษาระบบความมั่นคงด้านสุขภาพให้ได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้วัคซีนและเข้าไปปฏิบัติงานเกิดติดเชื้อแล้วกระจายกันนะครับ
ค่ะ
ต้องอันนี้หนึ่งก็คือไปคนไข้อันที่สองก็คือคุณหมอไม่สบายเองคุณพยาบาลไม่สบายเอง
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราวัคซีนมาเนี่ยเพื่อเราให้ในกลุ่มเสี่ยงเรียกว่าคนที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการสังเกตนะครับ
ค่ะ
อาการน้อยทีนี้แต่ถ้าไปติดในกลุ่มคนบางกลุ่มเช่นคนสูงอายุคนมีโรคประจำตัวอันนี้จะมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้เราจึงเลือกสองกลุ่มนี้ก่อนและเป้าหมายจริงคือสองกลุ่มนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ในกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่เราให้ก็เพื่อว่าควบช่วยควบคุมการระบาดและป้องกันการระบาดครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ เท่าที่อ่านข่าววันนี้เนี่ยก็คือว่าหากไม่รวมบุคลากรด่านหน้าแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเนี่ยประชาชนทั่วไปคาดว่าน่าจะได้ฉีดจริงๆก็คือเดือนประมาณมิถุนายนอันนี้เข้าใจถูกต้องนะคะ
ต้องบอกว่ากลุ่มแรกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตั้งแต่มีนาเนี่ยเราก็กุมภามีนาเนี่ยบุคลาเอ่อประชาประชาชนกลุ่มเสี่ยงนี้ได้ฉีดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราให้บุคลากรทางการแพทย์เราให้ประชากรกลุ่มเสี่ยงเนี่ยแต่เราต้องเลือกพื้นที่เสี่ยงด้วยคุณกอย่าครับเหมือนตอนนี้จะ
อืมค่ะ อย่างสมุทรสาครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สาครแม่สอด
อืม
ตากหรือว่าพื้นที่ที่เราพบการระบาดและมีความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องประชาชนกลุ่มนี้ได้ก่อน
ค่ะ
นะครับบุคลากรทางการแพทย์ได้ก่อนประชากรกลุ่มนี้ได้ก่อนแน่นอนครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมีนาที่หมอเล่าให้ฟังแล้วว่าได้อีกแปดแสน
ค่ะ อืม
เมษายนอีกหนึ่งล้านพอช่วงพฤษภาเนี่ยวัคซีนจะเริ่มเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับและวัคซีนจะมีเพียงพอนะครับณตอนนั้นเนี่ยจะกระจายไปยังกลุ่มอื่นๆเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ตามกำหนดการฉีดนะคะคุณหมอก็คือว่าถ้าหากว่ามีการฉีดให้กับประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะฉีดประมาณ ห้า ล้านคนต่อเดือนใช่ไหมคะ
เดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องสตาร์ทให้ได้ที่ห้าล้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมระบบ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เตรียมระบบรองรับ คนหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเพื่อความสิ่งสำคัญคือมิติเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะเราเฝ้าระวังอาการหลังฉีด
อืม
นะครับเรามีการคัดกรองก่อนฉีด นะครับว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดวัคซีนไปเนี่ยสิ่งสำคัญคือเน้นเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ย เราต้องมีระบบรองรับที่ดี
อืม
ในมิติของระบบเนี่ยอย่างเช่นว่ามีการสร้างความรู้ความเข้าใจมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่มีการประกันคุณภาพและก็ติดตามอาการอาการหลังได้รับวัคซีน
ค่ะ
นะครับคือฉีดวัคซีนไปเนี่ยถึงวัคซีนปกติที่ไม่ใช่วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มีคนผู้ผู้รับการฉีดวัคซีนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะมีอาการหลังฉีดวัคซีนได้แต่อาการที่ไม่รุนแรงเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องป้องกันอาการรุนแรงไว้ด้วยเช่นถ้ามีความเสี่ยงที่จะเกิดเนี่ยเราจะต้องดูแลผู้รับวัคซีนอย่างทันท่วงที นะครับอันถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องระบบข้อมูลแล้วก็การติดตามวิชาการ ดังนั้นเนี่ยเดือนแรกๆเนี่ยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ยเดือนแรกจะเริ่มให้ได้ห้าล้านพอเดือนต่อไปเนี่ยก็คือประมาณสิบล้านแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณตอย่าลองดูนะฮะหรือพี่น้องประชาชนวัคซีนหกสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ย
ค่ะ
เราจะบริหารจัดการให้จบภายในสี่เดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ ทีนี้ สี่ เดือนเนี่ย บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคพอดี แต่ว่าในขณะที่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันนานเกินไป เพราะว่าในระหว่าง สี่ เดือนเนี่ย ก็มีราคาที่ต้องจ่ายของกลุ่มคนที่ทำงานด้านภาคการท่องเที่ยว หรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอะค่ะ คุณหมอมองว่าตรงนี้เนี่ยระยะเวลามันนานเกินไปไหม หรือว่าเป็นระยะเวลาที่พอเหมาะกับการทดลองต่างๆในการฉีดให้กับประชาชนด้วยอะคะ
ครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการกำหนดมาตรการหรือการดำเนินการในเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเรามีคณะทำงานนะครับด้านยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงการออกแบบมาตรการนะครับบางอย่างเนี่ยมันเร่งจนเกินไปไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเร่งจนเร็วเกินไปเนี่ยความเสี่ยง
ค่ะ
ก็จะไปตกกับพี่น้องประชาชนเองที่มารับวัคซีน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยขณะที่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีวัคซีนเข้ามามาฉีดเรายังมีการทดลองระบบนะครับมีการวางระบบที่เหมาะสมที่สุดเช่นมีกี่มีแปดขั้นตอนมีระบบการคัดกรองมีระบบการลงข้อมูล นะครับข้อมูลที่เราทำเนี่ยแม้กระทั่งเดือนที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราจะให้วัคซีนเนี่ยก็จะสตาร์ทที่ประมาณห้าล้านต่อเดือนเท่านั้น
ค่ะ
นะครับไม่ให้ไม่ให้เร็วจนเกินไปแต่ว่าอยู่ในระบบที่เราระบบสาธารณสุขเราเนี่ยรองรับได้ขณะเดียวกันในเดือนถัดไปเนี่ยเมื่อเราให้มามากได้แล้วเนี่ยเราจะเพิ่มมากขึ้น จากการประเมินโดย คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมีความเหมาะสม นะครับอยู่ในระดับความเหมาะสมแล้วก็ไม่เสี่ยง
ค่ะ
ถือว่าอยู่ในระดับเราเน้นเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ แล้ว เอ่อ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนที่ผลิตในเมืองไทยเองด้วยสำหรับวัคซีนเนี่ยค่ะ คาดว่าความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็จะสามารถใช้วัคซีนที่ผลิตในเมืองไทยได้ช่วงไหนคะคุณหมอ
พอหลังจากจุดนี้ไปนะครับ เราพอเราให้ครบที่อีก หกสิบเอ็ด ล้านโดสแล้วเนี่ยการที่เราเรียกว่าเทคโนโลยี transfer ที่เข้ามาที่โรงงานผลิตวัคซีนของเราเนี่ยอันนี้เป็นความมั่นคงด้านสุขภาพละคือเราพึ่งตนเองได้นะครับไม่ได้อาศัยแต่เพียงการนำเข้าอย่างเดียวหลังจากนั้นเนี่ยภายใน
ค่ะ
ตั้งแต่หลังจากปลายตั้งแต่ปลายปีนี้ที่เราหวังว่าจะเร็วที่สุดนะครับจนถึงปีหน้าเนี่ยกำลังการผลิตวัคซีนเนี่ยจะรองรับนะครับในประเทศอย่างเพียงพอ
ค่ะ อืม
รวมถึงสิ่งสำคัญนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการระบาดของโรคซึ่งมีอาจมีโอกาสเกิดขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
อาจจะอาจจะไม่ไม่นานนี้นะครับหมอยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่ากำลังนะครับพลังความมั่นคงด้านสุขภาพที่สำคัญซึ่งเราเนี่ยพึ่งตนเองได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดกันเยอะว่าไทยเราตกขบวนแล้ว เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้รับวัคซีนกันหมดแล้ว แต่ว่าไทยยังไม่ได้เริ่มฉีดเลย ตรงนี้คุณหมออยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมจากที่
ต้อง
มีการชี้แจงออกมาบ้างแล้วไหมคะ
บอกว่า จากข้อมูลนะครับ ประเทศที่เพื่อนบ้านเราที่ได้ไปก่อนเนี่ยเราต้องมาดูที่ในเชิงปริมาณด้วยนะครับ
ค่ะ
ถามว่าประเทศไทยช้าจนเกินไปไหมบอกว่าไม่ นะครับแต่ว่ากำลังอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมหลายประเทศที่คุณก่อย่าหรือพี่น้องประชาชนเห็นว่าได้ไปแล้วนะครับผมขออนุญาตบอกขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองเข้าไปดูจำนวนจริงๆไม่ได้ว่าได้มากเลยนะครับได้ไม่มากเลยนะครับแล้วก็ด้วยระบบสาธารณสุขของแต่ละประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาอ่อนกว่าเราเยอะนะครับ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ การที่ระดมกำลังเรื่องวัคซีนจากทั่วโลกเนี่ยวัคซีนส่วนใหญ่จะเป็นวัคซีนที่ได้มาโดย ฟรีนะครับที่ให้ไปยังประเทศต่างๆดังนั้นเนี่ยเวลาในการบริหารภาพรวมของทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ อืม
จึงกระจายวัคซีนไปให้ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงก่อน
ค่ะ
ความเสี่ยงมากกว่าก่อน
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้ช้ากว่ากันนะครับในมิติของหน่วยสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าอันนี้ทำได้เร็วแล้วก็ดีมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องให้กำลังใจคนที่ทำงานด้านวัคซีนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้ทิ้งท้ายหน่อยค่ะ สำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไทยเรามีปัญหาไหมเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีน หรือว่าแม้แต่ประเด็นทางเรื่องของการเมืองเองด้วยนะคะ ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองไหม คุณหมอมีอะไรอยากจะย้ำทิ้งท้ายหน่อยไหมคะ เกี่ยวกับส่วนตรงนี้
ต้อง ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่า คณะกรรมการคณะทำงานเนี่ยที่มาทำงานรับผิดชอบเรื่องวัคซีนเนี่ยพิจารณาด้วยความ รอบคอบแล้วก็ใช้ความรู้นะครับอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการเพราะว่าเราไม่ได้ทำเองเพียงฝ่ายเดียวเรามีคณะกรรมการทุกภาคส่วนเข้ามานะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งอันที่สองคือเราเน้นเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิผลที่จะมีประโยชน์ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอามิติอย่างเดียวคือ
ค่ะ ค่ะ
ประสิทธิผล แต่อาจจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น อันนี้มันอาจจะอาจจะทำในลักษณะที่ขาดความรอบคอบไปได้ ขณะนี้เนี่ยถ้าเราดูคำชี้แจงที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามสื่อสารให้ยังพี่น้องประชาชน หรือทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติ จะพบว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยดำเนินการได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันต้องเรียนว่าวัคซีนไม่ใช่เครื่องมือวิเศษ ยังไงก็ตามยังต้องเน้นย้ำพี่น้องประชาชนทุกครั้งนะครับว่าถึงแม้วัคซีนเข้ามาแล้วก็ตาม มาตรการพฤติกรรมที่ดี New Normal นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือ การเว้นระยะห่าง การบ่งบอกว่าเราไปที่ไหนมาไหนบ้าง และก็การให้ข้อมูลจริง ตรงนี้ยังคงสำคัญนะครับ และยังต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าการดำเนินงานเรื่องวัคซีนเนี่ย เรามีการติดตาม มีการประเมินผล รวมทั้งนะครับ ถ้าเราเทียบกับประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วเนี่ย สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
ในผลในที่สุดก็จะมีผลสรุปออกมาด้วยการประเมินผลนะครับ เรียกว่ามีการ
อืม
evaluation
ค่ะ
นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เรียกว่าอยู่ในระดับมาตรฐานครับ นะครับ
ค่ะ
ในระดับมาตรฐานและเป็นที่น่าชื่นชมด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ คุณหมอที่มาให้ข้อมูลกับ
ครับ
workpoint today นะคะ
ด้วยความยินดีครับ สวัสดี
ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint today ค่ะ